นี้นะคะเราก็จะมาขายเป็นสกุชชี่นะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อ ไลน์ นะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ จะขึ้นไว้ตามบนหน้าจอนี้เลยนะคะนี่ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็วิธีการเพิ่มเพื่อนนะคะ ให้กดไปตรงจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็กด ตรงคำว่า คนเอ้ยไม่ใช่ อ้าถูกแล้วนะคะ กดตรงคำว่าค้นหานะคะนี่ตรงนี้ แล้วก็กด ไลน์ ไอ ดี นะคะ ก็พิมพ์ไปนะคะ ตาม ไอ ดี ที่ให้มาเมื่อกี้ก็คือ ศูนย์ แปด ห้า นี่ตามนี้นะคะ ไอ ดี นี้ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง เจ็ด สาม นะคะ อันนี้มันไม่ใช่เบอร์โทรนะคะ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ นี่ก็มันไม่ใช่เบอร์โทรนะคะ กดไปนะคะ ก็จะเจอนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไลน์ของเราเองก็เลยกดเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะคะ แล้วก็วิธีการดูสินค้าหน้าไทม์ไลน์นะคะ ก็คือกดเข้าไปตรงนี้นะคะ สมมุติแชทกันอยู่มันก็จะมีขึ้นภาพนี้นะคะ กดตรงภาพนี้ไปนะคะ แล้วก็กดตรงหน้าหลักตรงบ้านนะคะ หรือว่าบางคนมันอาจจะขึ้นอยู่ตรงรูปบ้านขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็บางทีไม่มีรูปบ้านนะคะ ให้กดตรงนี้ นี่ตรงกดตรงรูปนี้นะคะ นี่รูปนี้กดไปเลย กดไปนะคะ นี่แล้วก็จะเจอรูปภาพมากมายนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่ออันอื่นนะคะ ก็คือ ไอ จี นะคะ Instagram นะคะ ก็ชื่อ ไอ จี นี้ตามตามนี้เลยนะคะ นี่หงหยก underscore s h o p p นะคะ Hongyok Shop ค่ะ ก็ให้ทัก direct มานะคะ ก็จะเป็น my Facebook Fanpage นะคะ นี่ก็ชื่อตามนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลื่อนไปนะคะ ก็จะเจออย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เวลามาคุยนะคะ ให้ ทัก inbox มานะคะ เป็น Peach I Bloom นะคะ ก็จะมีเขียนว่า I love peach นะคะเป็นของ I Bloom นะคะ นี่ อันนี้เป็น peach กลางนะคะ นี่เป็นสีชมพูมุกนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นสีเหลืองมุกนะคะ จะมีตาข่ายตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวกระดาษตรงนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสีทองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ มีภาษาไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีภาษาไทยแล้ว เห็นไหมนี่ภาษาไทยนะคะ คงอาจจะรู้ว่าประเทศไทยที่เล่นกันเยอะนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะบีบให้ดูความ slow หนึ่งชิ้นนะคะ นี่นะคะ slow มากสามสิบบาทนะคะ นี่ slow แบบกลิ่นหอมมากนะคะ มีสองสีนะคะ ชิ้นละหกร้อยสามสิบ iBloom ตัวใหญ่นะคะ ไม่มีตัวเจนะคะ แล้วก็ไม่มีตัวโดนยุงกัดนะคะ นี่มี baby นะคะ แล้วก็มีอะไรนะฟุกุยะ ไม่แน่ใจนะคะมันชื่อนี้หรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดานะคะ นี่ ชิ้นละหกร้อยสามสิบบาทเหมือนกันนะคะ เนื้อนุ่มแน่น slow นะคะ นี่แพ็กเกจแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว baby นะคะ เนื้อ slow มากนะคะ หอม ชิ้นละหกร้อยสามสิบบาทเกอร์แบบมินินะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวฟุกุยะนะคะ คือไม่แน่ใจชื่อมันเหมือนกันนะคะ นี่ นุ่ม slow นะคะ ชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ข้างหลังแพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีภาษาไทยอยู่ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคำเตือนนี่ มีภาษาไทยด้วยนะคะ เป็นของ iBloom นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวแมวนะคะ iClap ค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวเอ่อตัวธรรมดาตัวนี้ด้วยนะคะ ชิ้นละสามร้อยห้าสิบเวลมิลลี่นะคะ มิลลี่นะคะ ตัวสีชมพูชื่อมิลลี่นะคะ ส่วนสีฟ้าชื่อบิลลี่นะคะ บิลลี่กับมิลลี่ ชื่อคล้ายกันมาก นี่เป็นสีชมพูแบบเออมองไม่เห็นตามันนะคะ นี่สีชมพูแบบหลับตานะคะ แล้วก็สีฟ้าจะมีแบบตาลืมตาแบบเดียวนะคะ แล้วก็สีชมพูจะมีแบบนี้ อันนี้มันตาเลยเนี่ยหลับตาเหมือนกันนะคะนี่ ก็จะมีลายเส้น iBloom อยู่นะคะ นี่ก็เป็นข้างหลังแพ็กเกจของเขานะคะ เนื้อนะคะหอมนุ่ม slow ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวสีฟ้านะคะ ชิ้นละสี่ร้อยบาทนะคะ นี่ตามนี้นะคะสี่ร้อยนะคะ เป็นของ iBloom เหมือนกันค่ะนี่จะเขียนว่า Little Penguin นะคะ สีชมพูนะคะ มีสีชมพูตาแบบนี้ แล้วก็ เออ แล้วก็มีตาแบบนี้นะคะ ส่วนสีฟ้าก็จะมีตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ๋อตาอีกแบบหมดแล้วนะคะ นี่ตาอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบนี้นะคะ แต่นี้เป็นของเราเองค่ะ ก็ตัวนี้นะคะชิ้นละหกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ข้างหลังก็จะมีภาษาไทยเขียนด้วยนะคะ เป็นของ iBloom ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ คือเราใส่แพ็กเกจกลับด้านนะคะ นี่ ก็จะมีลายเส้น iBloom อยู่ที่เท้ามันนะคะ เขียนว่า iBloom ค่ะ เนื้อตัวนี้นะคะ นุ่มมาก กลิ่นหอมแบบผลไม้รวมนะคะ slow มาก เนื้อนิ่มแน่นนะคะ ชิ้นละหกร้อยยี่สิบบาทของ iBloom นะคะ เป็นตัวใหญ่นะคะ ตัวตัวนี้เป็นตัวเออตัวหลับตานะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวลืมตานะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ไม่ใช่รุ่นเก่านะคะ นี่ให้ดูความ slow นะคะ นุ่ม slow กลิ่นหอมนะคะ แพ็กเกจก็น่ารักมากนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Made in Japan นะคะ เป็นแบรนด์คนไทยนั่นเองนะคะ มีสีชมพูมุกนะคะ นี่กับสีสีฟ้าหมดแล้วนะคะเหลือแต่สีชมพู ตรงนี้หกร้อยแปดสิบหมดเลยนะคะ ก็คือจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เป็นสีฟ้า อันนี้เป็นของเราเองนะคะ นี่ ก็เรารู้แล้วนะคะ ว่าตรงรูๆมันคืออะไร มันคือไว้ที่ใส่ ball chain นั่นเองนะคะ นี่เขาจะมี ball chain ให้อยู่ในถุงนะคะ แล้วรูนี้ก็ให้ใส่ ball chain นะคะ น่ารักมากๆเลย มันอาจจะมีตรงรอยต่อนิดนึงนะคะ มันไม่ใช่ตำหนินะคะ เป็นรอยต่อคือสกูชี่ทุกตัวต้องมีอยู่แล้วนะคะ เนื้อเนื้อแบบนุ่ม slow กลิ่นหอมมากนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นละหกร้อยแปดสิบบาทค่ะ ปอมปอมแฮมสเตอร์นะคะ เป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ แต่มันชื่อว่าแฮมสเตอร์นะคะ ก็จะมีเขียนว่า Squishy Japan อยู่ตรงนี้นะคะ คือมีสีชมพูแบบนี้ แล้วก็สีชมพูหลับตานะคะ แล้วก็มีเป็นสีส้มแบบทำตาแบบง่วงๆนอนนะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูความ slow นะคะ อันนี้หอมแบบกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ข้างหลังนะคะก็จะมีเขียนอยู่นะคะ อันนี้นะคะชิ้นละห้าร้อยสี่สิบบาทค่ะ iBloom แบบมินินะคะ จะมีสีชมพูนะคะ และมี ball chain สีชมพูนะคะ แล้วก็มีสีแดง ball chain สีแดงนะคะเป็นของ iBloom นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีภาษาไทยเช่นเดิมนะคะเป็นของ iBloom แล้วก็เขียน Do not eat ด้วยนะคะ บอกว่า Basic Bag X กับ iBloom นะคะนี่ เดี๋ยวจะบีบให้ดูความ slow นะคะ นี่เป็นสีแดง นุ่ม slow นะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ มันมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ชิ้นละสามร้อยหกสิบจะเป็นอุนจินะคะ หรืออีกชื่อนึงที่เรารู้จักนะคะนี่ตามนี้ค่ะ <laughs> ก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวพิซซ่านะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสีชมพูนะคะ แล้วก็ตาเป็นแบบตา love นะคะ แล้วก็มีเป็นรูปแตงโมค่ะ ball chain สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะซิลิโคนนะคะ เป็นรูปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไอติมก็จะมีซิลิโคนนะคะ ทุกอันจะมีซิลิโคนหมดเลยนะคะ นี่จะเป็นสีชมพูนะคะ ทุกอันชิ้นละสี่ร้อยหกสิบค่ะ นุ่ม slow นะคะ กลิ่นหอมมาก หอมแบบหอมขึ้นจมูกนะคะ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ด้วยนะคะ นี่เขาเขียนว่าคุณนี้มารุนะคะ ข้างหลังก็จะมีเขียนนี้ อันนี้คือตามแบบเขาเลยนะคะ จะมีนี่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 ลายตามนี้นะคะ ชิ้นละ สี่ร้อยหกสิบ บาทค่ะ แผ่นนะคะของ iBloom เหมือนกันค่ะ เป็นขนมปังแผ่น British Royal Soft นะคะ อันนี้คือแบบบีบฟินมากเลยนะคะ ถึงจะดูแบบนี้นะคะ แต่ว่าบีบแบบเนื้อดีมากนะคะ แต่ตัวนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ เขียน ห้า ดาวด้วยนะคะ ขนมปังระดับ ห้า ดาวนะคะ อันนี้เป็นอาโอยาม่าโตเกียวสกุชี่นะคะ สกุชี่ Japan ทำร่วมกับ iBloom นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ นี่ดูตรงนี้ สีชมพูนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะ นี่สีม่วง หอมนุ่ม slow มากนะคะ นี่ชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีบอเชนะคะ อันนี้ นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเบอร์เกอร์ของโอลิเกอร์นะคะ นี่ก็จะเขียนโอลิเกอร์ตรงนี้นะคะ O R I K E R นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่โอลิเกอร์นะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะมีถาดรองด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีแบบนี้นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ น่ารักมาก แล้วก็จะมีเป็นป้ายตรงนี้ ข้างหลังก็จะมีเขียนโอลิเกอร์เหมือนกันนะคะ แบบแพ็กเกจดูหวานแหววมากนะคะ แพ็กเกจสีชมพู ชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูความ slow นะคะ นี่นะคะที่จริงมัน slow กว่านี้นะคะ แต่ว่าเราไม่กล้าบีบมากนะคะ เดี๋ยวแพ็กเกจมันจะยับ เดี๋ยวบีบทางนี้ละกัน นี่ slow นะคะ นุ่ม slow หอมนะคะ ชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอลิเกอร์นี่ออกมาน่ารักมากเลยนะคะ แต่ละอันอันนี้ก็จะเป็นแพนเค้กนะคะ นี่ของโอลิเกอร์เหมือนเดิม ชิ้นละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ อันนี้ นี่ slow นะคะ แต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่นุ่ม slow มากเลยนะคะ กลิ่นหอมนะคะ บีบขนาดแค่บีบนะคะ กลิ่นยังแบบหอมออกมานอกแพ็กเกจเลยนะคะ slow มากนะคะ ชิ้นละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะเป็นคนของอีลิกนะคะ นุ่ม slow มากสีมุกนะคะ มีบางตัวแพ็กเกจมันจะขาดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเล่นจนมันขาดนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจเขาแบบมันบางด้วยนะคะ แล้วมันมาจากโรงงานอยู่แล้วบางทีมันขนส่งมาเขาก็ยัดกันมามันก็แตกง่ายนะคะ แล้วถุงก็บางมากด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นของอีลีค่ะ เขียนว่า I love mangosteen นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะติดสกอตเทปให้นะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สีแบบสีมุกมากนะคะ นุ่ม slow มาก เห็นไหมยังไม่คืนตัวมาเลยนะคะ slow สุดยอดนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ อันนี้ก็จะมีสีม่วงนะคะ แล้วก็สีส้มออกเหลืองนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูความ slow กันค่ะ นุ่ม slow นะคะ อันนี้นะคะชิ้นละ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ มีสองสีด้วยกันค่ะ เป็นแก้วมังกรนะคะ นี่นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ เป็นของซอนชีอีแลนด์นะคะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจของเขานะคะ จะเขียน Jumbo Squishy นะคะ ข้างหลังแพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้ แพ็กเกจดูมีสีสันมากนะคะ นี่เป็นตัวแก้วมังกรนะคะ คือกลิ่นหอมนุ่ม slow นะคะ นุ่มมาก ที่ตัวที่มาใหม่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดหกแบบด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลูฟี่นะคะ เป็นตัวพระเอกนะคะ ก็คือมันจะเป็นตัวเด่นในเรื่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชอปเปอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้เราจำชื่อมันไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะซานจินะคะ ไม่แน่ใจว่าถูกเปล่า แล้วก็อันนี้ตัวนี้นามินะคะ ส่วนตัวหัวเหลืองแล้วก็จำชื่อมันไม่ได้นะคะ ก็นี่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเกิดซื้อหกตัวนะคะ จะคะแบบหรือว่าจะเอาแบบยังไงก็ได้ขอให้ซื้อครบหกตัวนะคะ ก็จะลดราคาเหลือเพียงเหมือนคิดแค่ห้าตัวนะคะ ซื้อหกตัวแต่คิดห้าตัวนะคะ คิดราคาห้าตัวค่ะ นี่นะคะของมาเยอะมากๆ อันนี้ขายดีมากเลยนะคะ อันนี้แท้แลนะคะ สายตรงนี้นะคะ สามารถยืดได้นะคะ เดี๋ยวจะยืดให้ดู นี่ยืดได้นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นมะม่วงของอาริดี้นะคะนี่ อันนี้โลโก้ของเขานะคะ ก็จะเป็นมะม่วงสีนี้นะคะแพ็กเกจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะมีเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเราเอาให้มาดูแค่นี้พอนะคะ คือขี้เกียจหยิบมาเยอะนะคะคือมันเยอะ ก็เดี๋ยวจะมาดูความ slow กันนะคะ จะบอกนะคะว่าตัวนี้ออกมุกนิดๆนะคะ แล้วก็นุ่ม slow หอมมากนะคะ เนื้อดีมากนะคะ ตัวนี้แนะนำนี่นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปสนใจกับเสียงเมื่อกี้นะคะ พอดีเราไปโดนกล่อง นี่นะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ นี่ชิ้นละสามร้อยบาทค่ะ เอ็นะคะชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้ทั้งหมดเลยตรงนี้ชิ้นละชิ้นละสองร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ จะมีสติกเกอร์อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีแท็กแท็กนี่เหมือนกันทุกอันนะคะ แล้วก็บอเชสีทองทุกอันค่ะ นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ dip วานิลานะคะ จะมีลายเส้นตรงนี้ อันนี้เป็นช็อกโกแลต dip สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมนะคะ มีเป็นเค้กสีชมพูนะคะ slow แบบ slow มากนะคะ เพราะว่าคาเฟ่ดีเอ็น คาเฟ่ดีเอ็นเขาได้ขึ้นชื่อของความ slow นะคะ อันนี้นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีลายเส้นเปล่า อันนี้ไม่น่ามี อ๋อมีนะคะ อยู่ตรงนี้ เห็นไหม ก็นี่ก็จะเป็นเค้กนะคะ เค้กเค้กก็จะอยู่ใต้ล่างตรงนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวค่ะ นี่นะคะเป็นลายเส้นนะคะชิ้นละสองร้อยเก้าสิบหมดเลยนะคะนะคะแบบสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ก็จะมีเป็นแบบหักออกมานะคะ อะไรแบบนี้ อันนี้นุ่ม slow นะคะ นี่นุ่ม slow มากเลยนะคะ แพ็คก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะบาเชสีทองค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวขนมปังแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันเรียกขนมปังอะไรเป็นสีชมพู แล้วก็มีเป็นครัวซองสีชมพูนะคะ slow มากนะคะ ออกจะมุกนิดๆนะคะ แล้วก็มีขนมปังสีเหลืองออกครีมๆนะคะ นี่นะคะ slow มาก แล้วก็มีเป็นน่าจะมัฟฟินนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่มัฟฟินปะ slow นะคะ แล้วก็มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีเป็นไส้แบบนี้นะคะ เหมือนจริงมาก slow นะคะ นุ่ม slow ตรงนี้นะคะชิ้นละสามร้อยยี่สิบค่ะ คือมันจะชิ้นใหญ่กว่าสองร้อยเก้าสิบเป็นคาเฟ่ดีเอ็นรุ่นใหม่นะคะ ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใหม่ล่าสุดนะคะ แท็กก็จะเป็นแท็กสีแดงอย่างนี้นะคะ ดูหรูหรามากเขียนว่าพรีเมียมคาเฟ่ดีเอ็นนะคะด้านหลังแพ็กเกจก็บอเชสีทองทุกอันนะคะ อันนี้น่าจะมีลายเส้นนะคะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง รู้สึกรุ่นใหม่จะไม่มีลายเส้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีสีนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ นี่ slow มากนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ส่วนลายเส้นเดี๋ยวเราหา มีลายเส้นนะคะ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้นะคะ คือต้องใช้สายตาอันยอดเยี่ยมของเรา ไม่ค่อยดู ไม่ใช่ละ อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ นี่นุ่ม slow มาก แล้วก็มี ลายแบบนี้อีกนะคะ นี่ slow นะคะ นี่นะคะลายเส้นสีชมพูอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ ก็มีแบบอีกแบบหนึ่งก็น่าจะมีแบบนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ ลายเส้นก็อยู่ใต้ตูดเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้มองง่ายนิดหนึ่ง อันนี้นุ่ม slow เหมือนกันนะคะ นุ่ม slow มากเลยนะคะ อันนี้ชิ้นละ สี่ร้อยสามสิบ บาทบาราซานรุ่นใหม่นะคะ ใหม่ล่าสุดคือตอนนี้ slow แล้วนะคะ นี่ก็จะมีลายเส้นเขียน try work นะคะ ก็จะเป็นเค้กแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลาย ลายนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีลายไหนอีกเปล่า นี่มีสองลายนะคะ นี่ตามนี้นะคะ ชิ้นละ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ชิ้นละนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแท็กนะคะ ก็จะเขียนคาปิบาราซานตรงนี้ก็จะแบบเงาเงานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ บอเชสีชมพูทุกอันเลยนะคะ ส่วนลายเส้นอยู่ตรงตูดทุกอันเลยนะคะ นี่ให้ดูความ slow คาปิบาราซานตอนนี้เขาทำให้แบบนุ่ม slow มากนะคะ นี่ สี่ร้อยยี่สิบบาท ตรงนี้นะคะ ก็เป็นราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังเนยสดนะคะ นุ่ม slow นะคะ แต่อยู่ในแพ็กเกจอาจจะดูไม่ slow นะคะ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ นี่น่ารักนุ่ม slow นะคะ แล้วก็มีเป็นพีชนะคะ หรือว่าลูกท้อนะคะ อันนี้นุ่ม slow มาก กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ส้มตัวนี้นะคะ ก็ นุ่ม slow นะคะ แล้วก็มีเป็น เอ่อ สับปะรดนะคะ ซื้อครบ สิบสอง ชิ้นนะคะ แถมฟรี หนึ่ง ชิ้นนะคะ ค่ะหน้ากันได้นะคะ นี่นะคะ ตัวอย่างของปังเนยนะคะ นุ่ม slow นะคะ กลิ่นหอมนะคะ กินแบบกินขนมปังนะคะ อันนี้เป็นของเราเองนะคะ นุ่ม slow ค่ะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ ตรงนี้ สามสิบห้า บาทหมดเลยค่ะ สามารถคะหน้ากันได้นะคะ แล้วก็จะเป็น Peach Eye Bloom กรอบนะคะ ก็จะมีตามนี้นะคะ คือมีหลายแพ็คมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูชิ้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นชิ้นนี้นะคะ คือตัวนี้หอมนุ่ม slow มากๆนะคะ ชิ้นจัมโบ้ประมาณ Peach Eye Bloom ของแท้เลยนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ ชิ้นแบบนุ่ม slow ใหญ่นะคะ หอมด้วย นี่นะคะนุ่ม slow มากๆเลยนะคะ เนื้อดีมากนะคะนี่ อันนี้นะคะชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ช่องทางอื่นๆนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ที่ขึ้นบนหน้าจอตามนี้เลย มี Facebook ไอ จี แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ มันไม่ใช่เบอร์โทรนะคะ แบบไม่ได้รับสั่งทางโทรศัพท์นะคะ ให้สั่งมาทาง ไลน์ Facebook หรือ ไอ จี นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย